สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้เขามาตัดหญ้าแพงโกล่าตะเช้าเลยนะครับ จุดบริเวณที่เหลือหมู่บ้านนี่มื้อนี้เขาตัดออก หมดในทั่วแปลงเลยนะครับ แปลงนี้สำหรับแปลงนี้นะครับ หญ้าจุดนี้เป็นหญ้าจุดที่หนาที่สุดของแปลงนี้นะครับเนี่ยของงานนี้ เพราะว่าขี้งัวมันมาหลายอยู่นี่แล้วก็น้ำสูบมานี่มันมาโหงอยู่นี่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดบริเวณที่หนานะครับ หญ้าขึ้นหนานะครับ สังเกตเบื้องได้จากทึ่ง หญ้านะครับแล้วก็ตอของหญ้า นะครับจะบ่มี บริเวณที่เป็นดินหลายนะครับส่วนหลายจะเป็นตอของหญ้านี่นะครับ ผมใส่วิธีการตัดสูงนะครับ ตัดสูงเติบ เหลือประมาณ ห้าเส้นกว่าๆพุ่นละครับตอหญ้า อาทิตย์หน้าผมก็จัง จะมาสูบน้ำใส่นะครับแล้วก็ว่านปุ๋ยบำรุง หรือถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมก็จะเอาขี้งัวมาใส่นะครับ ก็จะเต็มกระบะรถพอดีนะครับหญ้า หญ้าประมาณหกแถวนะครับ หก แถว แถวตั้งนี่หกแถวนะครับแล้วก็แถวขอบก็อีกสอง ก็จะเป็นแปดพอดี นี่นะครับ ครับมือนี้ก็จะเป็นมือสุดท้ายของการหยุดนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็สิได้กลับไปทำหน้าที่ ภาระงานของเจ้าของ ก็เลยมาตัดหญ้าไว้ให้งัวนะครับก็จะกินได้ประมาณ มือสองมือสามมือนั่นแหละครับสันยอมให้ สันให้กินมือเดียวมันก็หมดอีหลีแหละครับเพราะว่า ช่วงนี้งัวขาดหญ้านะครับ เฮาก็ มีพอให้ได้กินนะครับ บ่ได้ขาด แต่ว่าก็บ่ได้หลายนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเอามาฝากพี่น้องป้องไป ผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์สุผู้สุคนนะครับ เป็นจังไดน้อสงกรานต์แล้วแล้วพากัน เบิ่งงัวเบิ่งมอบ่น้อคือพากันเบิ่งแต่ ช้างกับสิง ช่วงนี้ แดดแห้งนะครับก็นี่ขนาดมาแตะเช้านี่ สวยมากก็เริ่มเริ่มมีแล้วครับเริ่มมีแดดแน่แล้ว แต่ว่าอยู่แปลงหญ้านี่เป็นสีลมๆนะครับเป็นมีลมว่อยๆอยู่ กับพอเย็นๆดีนี่แหละครับเพราะแบกหญ้าบ่เมื่อย อันนี้ผมตัดตากแดดไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามาเมื่อเช้านี่มัน มีน้ำหมอกน้ำค้างนะครับอยู่ ผมก็ตัดแล้วก็ตากแดดไปจะข้าว แล้วก็จะไปพึ่งไว้นะครับพึ่งล้มไว้อยู่หมองเก็บอยู่เทียงหน้า แล้วก็จังจะเอาให้เขากินนะครับ มื้อนี้เอาภาพ บรรยากาศเอา วิถีชีวิต ช่วงวันหยุดนะครับมาฝาก พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับสามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับมีข้อสอบถามมีปัญหาสักถาม สามารถ ติดต่อมาได้นะครับท่านผมหูผมกสิบอกแนะนำไปนะครับ ฉันบ่หูหรือว่ายังบ่ท่านได้เคยพอเนี่ยก็สิไปหาข้อมูลสอบถามผู้เพิ่นมีประสบการณ์ มาฝากมาตอนพี่น้องนะครับผม เฮาก็อยู่เหมาะๆแม่ๆอยู่ในแปลงหญ้าเจ้าของนะครับ บ่ได้ไปถ่ายแปลงหญ้าผู้อื่นจักเถื่อ มาเฮ็ดเวียกกะตางมาเฮ็ดเวียกแล้วก็ เก็บภาพบรรยากาศเอามาฝากพี่น้องป้องปายนะครับ บ่ได้ไปหาเลาะถ่ายหม่องอื่นนำเพิ่นแล้วเนี่ย มาเฮ็ดเวียกแล้วก็เลยเออ ถ่ายฝากพี่น้องป้องปายกันนะสันดี คาเทียผู้เพิ่นเบิ่งผู้เพิ่น อยากปลูกหญ้าผู้เพิ่นมีขอคำถามคาเทียเพิ่นเบิ่งแล้ว เพิ่นได้ความรู้เพิ่นได้ วิธีการก็สิเป็นยังบุญยังคุณก็สิได้บุญนำกันอยู่สันดี อันนี้คือความคิดของผมนะครับ อันนี้ก็ปลูกมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไปแล้วครับ ปีนี้ก็สิเข้าปีที่สามแล้วมิถุนายนนี่แหละ สิเข้าปีที่สามแล้ว ก็ บริหารจัดการเบิ่งแง่งดูแลมันไปนี่แหละครับเพราะว่า ได้ใส่ได้สวยเพราะได้ตัดให้งัว อยู่คอกนะครับผมบ่ได้ว่าต้องซื้อต้องขายดอก จังติดต่อมาได้นะครับมาโทรมาสอบถาม หรือว่าฝากขอความขอคำถามไว้ได้นะครับ ผม ก็สิตอบให้ นะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรกับเวลาแล้วนะครับได้เวลาสมหวนสมควร แล้วสิขออนุญาตบาดคำ แบกหญ้าใส่รถได้บ่เนี่ย มื้อนี้มาผู้เดียวได้เฮ็ดผู้เดียว ฉายเดียวเลยเด้มื้อนี้ มื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ